เรื่องของเรื่องคือเมื่อไม่นานมานี้ครับมีหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นอดีตพนักงานของ Pornhub เธอได้ออกมาเผยถึงเบื้องลึกเบื้องหลังที่แท้จริงของการจัดหมวดหมู่ต่างๆ โดยเฉพาะหมวด Teen ว่าแท้จริงแล้วมันไม่ได้จัดขึ้นตามเรทอายุอย่างที่หลายคนเข้าใจมาตลอด คุณอดีตพนักงานคนนี้นะครับเขาก็บอกว่าหลายคนมักจะเข้าใจว่าหมวด Teen คือหมวดที่เต็มไปด้วยเด็กหรือวัยรุ่นที่อายุไม่เกิน 18 ปีนะครับ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ ระบบของหมวด Teen ที่ Pornhub ตั้งไว้ จะไม่ได้เป็นการคัดเอาครีเอเตอร์ที่อายุน้อยมาให้ดู แต่จะเป็นการคัดเอาครีเอเตอร์ที่หน้าตาและรูปร่างคล้ายกับวัยรุ่นมาให้ดูนะครับ ต่อให้ครีเอเตอร์คนนั้นจะอายุ 30 30 กว่าๆแล้ว แต่ถ้าหน้าตารูปร่างยังเหมือนวัยรุ่นอยู่ ก็จะถูกจัดอยู่ในหมวด Teen เช่นกัน สาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เป็นเพราะว่าในความเป็นจริงทุกอย่างมันต้องดูที่ข้อกฎหมายด้วยครับ โดยเฉพาะหมวด Teen มันเป็นหมวดที่สุ่มเสี่ยงมากที่สุด แต่ถึงจะสุ่มเสี่ยงยังไงมันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่าหมวด Teen เป็นหนึ่งในหมวดที่คนเข้าค้นหามากที่สุดในเว็บไซต์ ดังนั้นการจะปิดหมวด Teen ไปเลยก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆ ถ้าคิดถึงผลประโยชน์ที่บริษัทจะได้รับ